สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่ 2 ของวันที่ 7 นะละของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับคลิปนี้ผมก็สินำหลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะเนาะ ครับหลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามา 3 สูตรนะเนาะเข้ามาติดตามเบิ่ง แล้วก็มีสูตรมาเพิ่มเติมอีก 1 สูตรเป็น 4 สูตร เป็นสูตรเก่าที่พักงานเอาไว้แต่เขาก็ กลับมาเดินต่อ 2 งวดแล้วนะเนาะกลับมาเพิ่มเติมเป็น 4 สูตรนะ ก่อนไปรับชมหลักหน่วย ก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเอากติมาเบิ่งครับเนาะสูตร ที่ผ่านเข้ามา ก็คือ3สูตรนี้ครับเนาะ3สูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็มาที่หลักหน่วยครับเนาะครับ มาที่หลักหน่วย ชน มาตัวชนครับเนาะชนได้0 2 3 4 5ครับเนาะครับ ชน3สูตรตัวชน3สูตรมามีแต่ตัวชน3สูตรนะครับบ่มีตัว ชน4สูตรเลยแต่ชน3สูตรปัจจุสูตรนะครับ0กับ1แต่ว่าตัดออกให้นะครับเนาะ2 3สูตรเลข3กับชน3สูตร เลข4กับชน3สูตร เลข5กับชน3สูตรด้วยกันนะครับมีแต่ตัวชน3สูตรที่ผ่าน สำหรับงวดนี้เฮา ไปเบิ่ง สูตรแรกเลยนะครับเนาะ สูตรแรกเลย สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีอีกสูตรหนึ่งครับเนาะ เริ่มเดินตั้งแต่งวด ที่ออก116สถิติ นะครับ15งวดนะครับเนาะ15งวดเดินอยู่ที่15งวด เนี่ยเดินยาวๆนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ ก็นำลงตั้งแต่งวดที่ออก863นะครับ งวด863ก็เดินมาแล้วสุดหน้ากระดาษ3งวดแล้วนำลง แล้วก็ผมก็เลย ข้าม งวดที่ผ่านมาเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่นะครับเริ่มต้นกระดาษแผ่นใหม่นะครับเนาะ งวดที่19โดยรวมนะครับ เดินจริง3งวดกระดาษแผ่นเก่าแล้วก็มาเดินอยู่ในกระดาษแผ่นนี้อีกเป็นงวดที่4นะครับงวดที่ผ่านมาเลขที่ออก 7 อ้าว ขออภัย FC เขียนผิด 00 700 ครับ 700 นะครับ ตอนนี้ลบเรียบร้อยนะครับ ลบเขียนให้ถูกต้องแล้ว 700 นะครับ เดี๋ยวงวดที่ผ่านมาออก 700 นะครับ เลขล่างว่าเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 700 เลข 0 มาที่หลักหน่วย เพราะว่าเป็นสูตรหลักหน่วย มาหลักสิบนำ แต่ว่าเป็นสูตรหลักหน่วยครับนะครับ เป็นงวดที่ 19 นะครับ เป็นงวดที่ 19 ขอให้เดินต่อ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็บ่ได้ยากครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เราสิใส่หลักร้อย เลขหมุนครั้งที่ 3 บวกกันสองครั้ง แล้วก็บวก 1 ร้อยครั้งที่ 3 คือเลข 8 8 บวกกันสองครั้ง 8 8 ครับ แล้วก็บวก 1 8 บวก 8 เป็น 16 ได้ 6 6 บวก 1 เป็น 7 ได้ 7 8 9 0 1 2 ครับ ได้ 7 8 9 0 1 2 ทางด้านหลักหน่วยครับเนาะ ขอให้เดินต่อนะครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ 20 งวดที่ 20 ผ่านครับ ผ่าน เท่ากับว่าสูตรนี้ผ่านสี่งวดแล้วครับ FC ครับ ผ่านสี่งวดแล้วครับละ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่กับงวดล่าสุดนะ มาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับ มีอยู่สี่สูตร สูตรที่สองนี่เป็นสูตรเพิ่งจะลงในงวดที่ผ่านมา นี่ครับ เป็นสูตรเพิ่งจะลงในหนึ่งงวดนะครับเนาะ หนึ่งงวด เป็นสูตรหกตัว นี่ครับ เดินดีกันสูตรนี้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก 700 สูตรนี้ก็ มาที่เลข0มาที่เลข0เดินเป็นงวดแรกที่นำลงช่องนะครับ นี่ครับเดินเป็นงวดแรก กำลังเดินดีนะครับ FC กำลังเดินดีนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก867ครับนะครับสถิติ11งวดสถิติ11งวดนะครับ สถิติอยู่ที่11งวดกำลังเดินดีเดินสวยงามมากนะครับ ไม่มีค่า x ด้วยนะครับนับเรียงไปเลย หายากมากสูตรแบบนี้ครับ สูตรที่นับเรียงแบบนี้ สำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณครับเฮาที่ใส่ หลักร้อย เลขหมุนครั้งที่4บวก6หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4ก็คือเลข6 6บวก6คงที่นะครับ6บวก6คงที่ก็เป็น12ก็จะได้2เป็นตัวแรก2 3 4 5 6 7นะครับ ตามนี้เลยแล้วหลักหน่วย4 2 3 4 5 6 7นะครับ จะมาให้เห็นหรือไม่ตัวไหนจะมาครับละนะครับ ตัวไหนจะมา เดินสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่13ละ เดินหนึ่งงวดแล้วที่นำลงครับละ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง สูตร ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วคือกันนะครับ เพราะงวดที่แล้วลงสูตรใหม่สองสูตรแล้วกับผ่าน ทั้งสองสูตรเลย นะครับ สี่สูตรหลุดหนึ่งสูตรงวดที่ผ่านมาครับ สี่สูตรนะครับ สี่สูตรสูตรนี้หลุดนะครับเอากะเบิ่ง ตามสูตรนี้แล้วก็สูตรเก่าที่พักงานเอาไว้เขากลับมาเดินต่อครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็สถิติ12งวดครับ เดินตั้งแต่งวดที่ออก041ครับเดิน12งวดนะ เดินที่12งวดงวด ที่ผ่านมา เลขที่ออก700 00นำลงเป็นงวดแรก เลข0คือหลักหน่วยนะครับ ตามนี้เลยครับเนาะ เดินเป็นงวดแรก ที่ ถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งครับเนาะ แต่ว่าชอบกับผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเพราะว่าผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใด เนี่ย เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้ เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งกับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างครับ ตามนี้เลย เราจะมาเบิ่งสามตัวแรกของรางวัลที่หนึ่งนะครับ หมื่น แสนหมื่นพันก็คือ558 558แล้วก็ เลขล่าง10และหน่วยก็คือ5กับ1 5และ1ครับ5บวก5เป็น10 10บวก8เป็น18ได้8 8บวก5เป็น13ได้3 3บวก1เป็น4ได้4ผมก็ลืมบอกไปแล้วเนาะนี่ครับ สำหรับสูตรนี้มีค่า x ตัวที่4บวก2นะครับนับเรียงไป4ตัว ตัวที่4บวก2แล้วก็ติได้2ตัวหลังนี่ครับเนาะเป็นสูตร6ตัวตามนี้เลย4 5 6 7นะครับเพราะอะไร7บวก2ก็จะเป็น9 9แล้วก็0นะครับ ตามนี้เลยครับเนาะ ได้4 5 6 7 9 0จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่14นะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่14นะ ตามนี้เลย เอามาเบิ่งสูตรสุดท้ายนะครับเนาะสูตรสุดท้ายสูตรที่4ของเรานี่ก็ สูตรนี้เคย นำลง นะครับเคยนำลงอยู่สถิติอยู่ที่8งวดนะครับเนาะนะครับ เริ่มเดินตั้งงวดที่ออก8 6 7แล้วก็เดินเป็นสูตร5ตัวนะครับเนาะ ลงงวดแรกเดินนะครับงวดที่2ออก209นี่หลุดนะครับเนาะนะครับผมกับพักงานเอาไว้2งวดซ้อนเลยนะครับพักงานเอาไว้2งวดซ้อนๆเลย เขาก็กลับมาเดินต่อนะครับกลับมาเดินต่อ2งวดแล้วนะครับเนาะ ผมก็เลย นำกลับมา ลง ชนกับสูตรที่ผ่านเข้ามา3สูตรก็เป็น4สูตรพอดี กลับมาเดิน2งวดแล้วนี่ครับ ความน่าจะเป็นแล้วนะครับ กลับมาเดิน2งวด วันนี้จะได้ตัวไหน จะชนกันหรือไม่ครับเนาะ วิธี คำนวณ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกเก้า ครับหลักร้อยหมุนครั้งที่ หนึ่งสองครั้งร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสองนะ สองบวกสองแล้วก็บวกเก้า นะครับ สองบวกสองเป็นสี่สี่บวกเก้าเป็น13ได้สาม ไม่มีค่า x นับเรียงไปเลยครับไม่มีค่า x 3 4 5 6 7เนี่ย ตามนี้เลยนะครับตัวไหนจะมางวดนี้สูตรนี้กำลังเดิน ตามนี้เลยครับถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่13ครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทุกๆสูตร ที่ผมได้นำลงในมื้อนี้ จะเดินต่อไหมสูตรเก่า และสูตรที่นำมาสมทบกัน วันนี้ สูตรเก่าข้างบนนี่ครับสูตรเก่าข้างบน3สูตรนะครับ นี่ครับสูตรเก่า ตามสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรพึ่งจะเอาสูตรที่พังงานเอามา ใส่เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรเก่าก่อน เลข7มี1สูตร2สูตร3สูตรเนี่ยครับเฉพาะสูตร เก่าเนาะเพราะสูตรเก่า จะชนเลข7ที่3สูตรเลยตัวอื่นก็จะชนที่2สูตรครับเนาะก็จะชนที่2สูตรนี่ครับ ก็จะมี เลข9เลข0ก็จะเยอะนะครับเนาะถ้าชน2สูตรจะเยอะไปนะครับ ผมก็เลยไปเอาสูตร เก่าที่พักงานเอาไว้เขาก็มาเดินต่อมาเพื่อจะได้ชน ให้ตัวเลขลงโตแบบนั้นนะครับ ถ้าเฉพาะสูตรเก่าก็จะ เลข4เลข6เลข5ก็เยอะนี่ครับ9กับ0หน่อยเกือบหมดทุกตัวนะครับเนาะ ถ้าสูตรนี้มาส่วนปุ๊บ ครับ เลข7มี1 2 3 4แล้วก็ เลข8มีสูตรเดียวเลข9มี2สูตรเลข0มี2สูตรเลข1มีสูตรเดียวเลข2เลข2แสดงว่าสูตรข้างบนนี้ ชนแค่เลข7ตัวเดียวนะครับชน4สูตรทีนี้เรามาดู3สูตรนี้เขาจะชนตัวไหนบ้างนะครับ เลข2มี2สูตรแล้วก็ เลข3มี2เขาจะเอา3เลข4 มี1มี2มี3เลข5มี1มี2มี3เลข6มี1มี2มี3นะครับก็สิลงตัวแบบนี้เลยนะครับก็จะได้4 5 6 7นะครับ หลักหน่วย สูตรนี้ก็เดินดีนะครับกลับมาเดินแล้ว2งวด หลักหน่วยบนงวดนี้ได้4 5 6 7 FC 4 5 6 7นี่จะเดินต่อหรือไม่ หลักหน่วยบนงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2568จะเดินต่อหรือไม่นะ ครับ สนับสนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิป นี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ใครชอบ สูตรไหนก็ จัดไปนะครับ สำหรับ เลขหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ถ้าถามผมว่าชอบ ตรงไหนสำหรับชอบแถวไหน ก็จะ ชอบ3ตัวนี้สำหรับ5 6 7นะครับ5 6 7 4 4ก็ถือว่าให้เป็นตัวรอง เป็นตัวรองไปแล้วนะครับชอบที่สุดก็คือ5 6 7 3ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ